วันนี้เสนอ เมนู ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะเพื่อนๆ น้ำข้นเราก็จะใส่ พริกเผาลงไปด้วยนะคะ รอดูนะคะ แล้วก็ผักเพื่อนๆอยากใส่ผักอะไรก็ใส่นะคะ เนื้อสัตว์ก็แล้วแต่นะคะ ว่าเราชอบอะไรก็ใส่ไปหมูหมาไม่มีหมาค่ะพูดผิด ใส่ไก่ ใส่หมู ใส่หมูยอกระดูกหมู เอาที่เราชอบนะคะ หรือจะเป็นอาหารทะเล ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อันนี้เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะเพื่อนๆค่ะ The Bee แซ่บอีหลีรามอินทราซอยห้านะคะ